สวัสดีครับมีเวียกกันไหมทุกคนมามีเวียกไปกับพวกเรานะครับบนเวียก Channel กับ c y เบอร์พัง2077หลังจากที่ทาเคโมระนะครับเตรียมตัวเสร็จแล้วก็เราไปหาที่ในบา s a าจะเป็นทาวนะครับ let's go มาทันพอดีเลยโรโรดตอนไยมาจะนด้ก็กระโดดทำไว้เลยความเช่วยเหลือรออยู่รถไฟโดนยิบสีชั่วโมงให้ตลกเลยนะขบวนแห่กำลังจะเริ่มแล้วฉันปรับข้อมูลที่ได้จากคุณฮารุโกะแล้วเป็นขอแนะนำให้ลองดูเอาเองก่อน อย่างแรกเลยบอส์แวร์ได้ผลดีกว่าที่ฉันคาดไว้สกตอนนี้เรามีหูมีตาในห้องร,ระพอแล้วฉันดูกล้องวงจรปิดแล้วก็รู้ว่าคนปืนอยู่ตำแหน่งไหนบ้างพวกมันมาสามคนนายต้องจัดการแต่ละคนก่อนที่พวกมันจะจัดการฉัน มีทางไปหาพวกมันหลายทางอยู่คนแรกอยู่ใกล้ๆมันนั่นคงไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่คนที่สองนี่สินายต้องปีนไปหามันส่วนคนที่สามมันซ่อนอยู่บนสะพานลอยตรงตรงนี้พวกเราอยู่ตรงนี้นเกี่ยวของท่านฮาร์ดโกจะจอดตรงนี้หรือใ,ใกล้ทางออกสุดเชิญเราจะใช้ทางนี้เมื่อเสร็จภารกิจนายจะต้องมองเห็นขึ้นบนแห่ชัดเจนกว่าตรงนี้ แต่คนปืนจะมองเห็นได้ชัดเจนกว่าเยอะถ้าพวกมันเห็นนายปังแรกหนึ่งถ้าฟังดวนอันตรายดอกเอาเป็นให้ฉันโดดขึ้นไปบนเกียวเข้าทางหน้าต่างและวไปพบท่านฮาหนาโคตัวต่อตัว,ตวข้อสุดท้ายนี่แหละที่ฉันกลัวที่สุดชัดเจนจะแจ้งไหมพร้อมหรือเปล่า <c oughs> แค่มันแยกว่าจะรับไว้และฉันก็พร้อมเสมอ ดูและขอบใจนะที่บอกค่อยขอบใจทีหลังที่ได้ผลนนี่เป็นประจำที่แล้วนี่แล้วเราสัญญาจากฉันนะเราสาตอเรโกลโอกาประจำาสางแล้วบนเกี้ยวเริ่มขึ้นไว้แล้ว ระวังตัวและเงียบๆด้วยข้านายทำเสียงดังเกินไปโดราสก้าควรจะมาเยี่ยมเกนเจอร์ในเลนเนอร์ในชุดยูนิฟอร์มของราสกาด้วยนงซ้อนอยู่ตรงไหนสักแหง่ <Okay. S 1> งโอเคโอเคอบลุยเริ่มเลยนายต้องรีบผลบุญทุกคนที่เกี่ยวของท่านฮานาโกจะโผล่มา thank you It'll be beautiful! Just a juxtaposition of the best to celebrate corporate culture and... It'll be here. Back inside, back inside! Back inside. ใกลแล้วเขาแทบจะอยู่ตรงหน้าในเลยเขามองอยู่คนดูไม่ได้ระวังหลังฉันไม่รู้หรอก ฉันเก็บคนไกล้ให้แล้วมีนายต้องกระโดดไปที่ระเบียบที่ไกล่ลูกศรสีเขียวคนขึ้นลิฟต์ไปซะพอเสร็จแล้วก็หาลิฟต์เจอนายก็จะไปถึงสะพาน มีเรื่องสำคัญโอดากำลังคุยกับใครสักคนแต่กำลังเชื่อมต่อเข้าไปให้เราสองคนจะได้ยินที่เขาพูดอยับมีครั้งความปลอดภัยต่ำกว่ามาตรฐานมันไม่ได้มาตรฐานของเราเลยสักอย่างถ้าฉานโกไปครอยู่ที่นี่แกเคยจดะคำสั่งของยานรบุเลยทำหน้าที่สักเข้าใจแล้วทราบแล้วเปลี่ยนเป็นไปตามที่เราคาดโอดาอยู่ที่นี่ถ้า มีอะไรเดี๋ยวจะติดต่อไปนะันรู้จักไอ้ยักษ์อืนนั่งนงั้นพวกเวรดดัมไม่เชื่อคนที่ฆ่าไดนะ้ <c oughs> ใช่ไหมคนเลอะไอ้สารเลวนั่นไม่ใช่คนด้วยซ้ำ <c oughs> เออดูไรไหมฉันดีใจนะที่มันอยู่ตรงนี้ <c oughs> ดีใจเหรอแทนผิดหวังกับการตื่นมาบนโลกนี้ <c oughs> ไม่มีสบุโลกแล้ว ฉันก็ควรจะดีใจนะที่ยังในควรจะดีใจเหรอในสู้มันไม่ได้หรอกก็ดีด,ดีละใช้นิ้วนายเนียวไกลแล้วกันพยายามไปถึงชันที่ซ่อมบลรุงนายสามารถปืนขึ้นไปที่ของตัวนั้นได้ ไม่ค่อยเงนเท่าไหร่แ,แน่ใจนะว่าถ้าสมุติรไม่ได้วางแผนที่นี่ช่องโง่เล็กน้อยเฮ้ยกระตกระวงด้วยนายห้ามกระโดดสุดขั้นก็นบอกแล้วออใส่ข้อต่อนะครับที <Sim ons. S 1> ่กระโดด่านได้ ไม่ต้องหาทางลงไปทางใดทางหนึ่งลวงตัวเอาไว้ด้วยไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องรีบถคาไม่อยากนานนอนไปศพข้างล่างใครเห็น ฟุ่มของาน่คลงก้ครับเรามาถูกนใช่ไหมเนี่ย Happening here and now. Listen. We will not stay silent. Silence is not golden. It is the sound of a flame. ไอ้ที่ก้าจัดถึงตัวแล้ว โอ oh, สนายสนายเป็นสนายใช่ไหมครั อันนู้นอะไรพอไหมได้ยินแด่นั้นก็ดีน่ยจะไปเจอประตูมันเจอที่บุณยได้มันเป็นทางที่เป็นคนตัดไปรอยู่สูงมากเลยทีเดียวฮี่โอดฟังสิเราต้องประกาศบริเวณกำลังอยู่ในอันตราย ต้องพายานลงไปอลาสกาสามารถปกป้องตัวเองได้อย่างที่เต็มที่ทำเจ้าด้เลยอะไรขามากกว่าระวังภาพรักของอลาสกาก็น้องสาวควบคุมสถานการณ์ได้แล้วทราบแล้วเปลี่ยนจะยินหรอเป่าตอนั้นรู้อะไรบางอย่างอาจจะรู้ด้วยว่าเราต้องรีบแล้วครับเราต้องรีบแล้วครับทีนี้ ผีดมากกระบุดีเดอ้อไม่ตรอฟ เอย่ายามไปให้ถึงพื้นที่ซ่อมบำรุงได้สามารถป,รปีนขึ้นไปจัดแต่มันไม่เวิร์กก็สามารถผานสัพันธ์ฝ่ามือได้ระวังพุ่นของเชี่ยวด้วย เห็นไหมเฮ้ยไม่เห็นอ่ะเพราะพวกนั้นดูแข็งแรงพอที่จะปีนได้ Oke. Okay. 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 好。 Một phút là tập như thế này theo hai thái đường Đã chết đi เยแต่มันก็คือแน่นเรือ่อขอลาสกาเราควบคุมเครือข่ายทั้งหมดเอ,นนอาไว้แล้วเพื่อนฉันอยูข้างอโซที่ไม่เสร็จก็คือหนึ่งวโอเคกลับไปวันนี้แย่ันทันแล้วครับ โอ้โหทไปดีแล้วเฮ้เลวีเราสนใจอยู่นีงเลยดูแลเลยนะเดี๋ยวลาพักแล้ว

លើកជា ตัวด้วยอยู่แ Please xem bị cái Ai. Ờ. Trần Hưng. I managed to. đã, ta đi rằng. hai chơi dù. Theo tôi đi nè. Lo mà đi. Và đi con yeah. này. There you này, đi kia đi ngọc không or? này. วันนี้นายโชคดีมากเลยนะต้องขอบคุณกโกลเพื่อนเก่าคุณไดจะได้าหาที่ต้องขอบคุณวี okay, <Pr> โอเคเพียงฉันอนไลน์อยู่ในระบบแล้วฮัน oh ิโกอยู่้า,างในฉันทำอะไรอยู่ พยายามโทรหาใครฟังดูอย่าลืมปสัญญาติเจ้าละจะต้องไปให้ได้เนี่ยเราพามาอันตรายกระดับก็ไม่ตอบใช่ okay, บางอย่างผิดปกติแน่ๆพอเรายเลิกงานเราก็ถูกมองว่าเราอ่อนแอ พอเดลเหรอใครละ่ะเราฉันเทนด้วยกับเรื่องนี้จะรับมือพ่อของเราตอนนี้ฉันเ,นเรื่องกัทุกเหตุการณรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหากับเรื่องนี้แต่พี่เข้าใจจะมาที่หมดจะจบลงไหมนี่ร เราต้องอยู่กับเขอบคนะุณนฮาเดโกะถ้าเราประกอบไปที่นี้เสร็จก็คงหน้าละรายมากมากเลยเราเราบบทั้งหมดถูกลบกันแล้วตอนนี้แหละแท่านพ่อท่านฮาเดโกะคุณนี่อีกให้พบด้วยครับท่านฮาเดโกะโอเคอยากให้ท่านรับรู้ท่านพ่อของท่านคุณกาด <this> ผมเิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตายของนาท่านเธอเด็กอเด็กออยากทำให้ผมต้องทำแบบนี้วิ่งวิ้งโกโก้โมนเนจรกอนโจะทำอะไรก็ตามหัวใจมนนั้นไม่ได้ครั้งไม่ได้ขันเลย โกโก้ยังเงี้ยไม่ปล่อยไปหรอก มาไทยไหมเออแค่ตอนนี้นะนายเซร็จติดไปแล้วหรือไงมีเวลาอธิบายแล้ว,วเราต้องเจอกันหน่อยเธออยู่ไหนโรงแรมที่ถูกถึงล่างมอเตอร์ดนไยสสวีทชั้นสองสามชั้นสามคอสี่ครั้งเร็วเข้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีเวรกนะครับไปเจอกันใหม่พาทหนะ้า